ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เหมียว สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแมวเหมียวตกปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแมวเหมียวนั่งตกปลาอยู่ที่ริมตลิ่งค่ะ แต่ว่ายังได้ปลาที่ไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะแล่นเรือออกไปตามหาปลาที่เราต้องการนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราตั้งใจจะมาเก็บฮิลส์นะคะ ซึ่งฮิลที่เราได้ตอนนี้นะ ก็ยังไม่ได้มีตัวใหม่ที่เราจับไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็เห็นแวบๆในคลิปที่แล้วนะ ที่เราเห็นมี shark อีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นในแคตตาล็อกนะคะ ส่วนเป้าหมายของวันนี้นะคะ ก็คือการปลดล็อกโซน่านั่นเองค่ะ เราจะได้เห็นปลาที่อยู่ข้างล่างไปแบบไกลๆแล้วนะคะ เอาล่ะ นี่มันอะไรเนี่ย มีวาฬเหรอ โอ้วาฬกินเหยื่อได้เปล่าโอ้ blue casper จริงๆด้วยค่ะ อาจจะเป็นวาฬก็ได้นะคะ โอ้ เมื่อกี้เป็นฝูงวาฬนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆ วันนี้นะเราจะมาจับ tiger shark นะคะทุกคน คิดว่าเราน่าจะได้เขาไวๆนี้แหละ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเจอแล้ว ทุกคน เราเจอ shark แล้วค่ะ ตัวใหญ่มากงับ นี่ กินเบ็ดแล้ว เฮ้ย โอ้โห แรงเยอะชะมัด โอ้โห มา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  เฮ้ย เอ้ย เจอตั้งแต่ต้นคลิปเลย เอาล่ะ เอาล่ะ เราดึงขึ้นไป ค่อยๆดึง เอ้ย อย่าเพิ่งสู้กัน เขายังไม่หมดแรงนะคะ ยังมีแรงเยอะมากๆอยู่เลย หมุนติ้วติ้วติ้วเลยค่ะทุกคน โอ้โห tiger shark มาอยู่กับเราซะดีๆ โอ้ย เกือบแล้ว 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 จะหลุดไปไหมเนี่ย อ้ายทำไมดื้อจัง โอ้โห ทุกคนคะ เราจะได้เขามาอยู่ด้วยหรือเปล่า น้อง shark มาเลย เย้ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ มาอยู่ในเรือของเราแล้วนะคะ ตอนนี้เรือของเรามีทั้งปลาวาฬแล้วก็ shark เลยนะ สุดยอดมากๆ โอเค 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 เอาละค่ะ มาเป้าหมายตัวต่อไปของเรานะ น่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน quest นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราปลดล็อกโซน่าอันแรกได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เหลืออีกแค่1 quest เท่านั้นนะ มาดูกันนะคะว่าเราสามารถที่จะจับใครได้บ้างนะ มี Penny Fin มี Young นะคะ แล้วก็ Snoutfish ค่ะ มาดูแต่ละตัวกันเลยนะ ดู Penny Fin ก่อนนะคะ น่าจะอยู่ตรงแนวปะการังนะคะ เอาล่ะ แล้วก็ Young นะคะ Young เนี่ยจะพบได้ในถ้ำ อยู่ใกล้ๆกับตลิ่งนะ แล้วก็จะไม่กินเหยื่อจนกระทั่ง it find balance อันนี้ไม่แน่ใจ อีกตัวหนึ่งนะก็คือ Snoutfish นะคะ นี่เลยค่ะเจ้าตัว Snoutfish นะคะ อาศัยอยู่ในถ้ำเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูดีกว่านะคะ ตัวที่เราจะจับอยู่ใกล้ๆกับตลิ่งทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะขับเรือกลับมานะคะ เรามีความสามารถในการขับเรือกลับแบบไม่ต้องหันหลังเลยนะคะ โอเค มาเราจะไปหาปลาที่อยู่ในถ้ำกันนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับขอบตลิ่งนะคะ มีปลามากินเหยื่อแล้วแหละ โอ้ ฉลามค่ะทุกคน โอ้ รอบนี้ฉลามมาอีกแล้ว ฉลามตัวที่2แน่เลยนะคะ ตัวนี้ชอบอยู่ขอบตลิ่ง เราจำได้นะคะ โอ้ วันนี้เราจะได้ฮิวกี่ตัวกันละเนี่ย ชอบมากินเหยื่อของเราตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ โอ้ แต่ว่าสู้แรงเขาไม่ได้เนี่ย รู้สึกว่าแรงเยอะมาก แต่เดี๋ยวอีกสักหน่อยตัวนี้ชอบหมดแรง เย้ ได้แล้วค่ะ นี่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเลย โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะทุกคน เยอะมากๆเลยอะ เอาล่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาละค่ะ เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ โอ้ เนี่ย มีคนมากินเบ็ดของเราอีกแล้วนะคะ เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะ เจ้าแซลมอน ต้องมีแบบจังหวะนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ค่ะทุกคน อาจจะได้เขาก็ได้นะ โอ้ ได้แล้ว ได้มาแล้ว ขึ้นมาขอบฝั่งแล้วค่ะ เย้ ได้แซลมอน โอเค <laughs> สงสัยต้องหาเหยื่ออีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะหย่อนลงแล้วนะคะ ปลาค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ ไม่ได้บอกว่าเขาอยู่ตอนกลางวันหรือกลางคืนนะทุกคน คิดว่ารอบนี้เราน่าจะเจอเขานะ เฮ้ย มีปลาอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ เขาอยู่ในถ้ำ เราต้องลงไปในถ้ำนะคะทุกคน นี่ โอ้ ลงมาแล้วในถ้ำ โอ้ย เจอปลาสิงโตนะ น่ากลัว น่ากลัว เอ้ย ในแคตตาล็อกนะคะ เขาบอกไว้ว่ามันจะกินเหยื่อก็ต่อเมื่อ it's find balance หมายความว่าเราจะต้องไปหาหยินหยางค่ะทุกคน เราต้องไปหาหยางให้เจอนะ ที่เป็นคู่กันนะคะ นั่นก็คือหยินนั่นเองนะ ไป เดี๋ยวเราจะลองไปตามหาเขาดูนะ ไม่รู้ว่าเราจะตามหาเขาเจอหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราลงมาแล้วนะคะ มีปลาจ้องจะกินเบ็ดเรา อ้าย มาแล้วนะคะ ตามเรามาแล้วนะ เราจะไปหาหยินให้เจอนะคะ เพื่อตามหาความ balance เอ้า ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าอยู่ในนี้นะคะ แต่เขาก็ยังไม่ยอมกินเหยื่อเราเลยอะ่ะ เราหวังว่าจะได้เจอคู่เขาในเร็ววันนี้นะคะ น่าจะไม่เจอแล้วค่ะ สงสารน้องมากอ่ะ หมดหวัง รอตั้งนาน เฮ้ย เสียดายมากเลยค่ะทุกคน ใครคะเนี่ย ใครคะเนี่ย เจอใครไม่ทราบ โอ้ เจอใครไม่รู้ค่ะ ไปดูฮิวกันดีกว่านะคะ ว่ามีตัวใหม่ขึ้นมาแล้วหรือยัง โอ้ เจอมาแล้วค่ะทุกคน 800,000 Cape Shark นะคะ เราอยากจะจับเขามากเลยนะคะ แต่ไม่รู้จับง่ายป่ะนะ เอาล่ะ น่าสนใจอ่ะ มันมีปลาที่เราต้องการหาอยู่นะคะ นั่นก็คือเจ้า Snail Fish นั่นเองนะ ซึ่งเราบังเอิญมาเจอฮิวตัวใหม่ค่ะ ซึ่งฮิวตัวใหม่ตัวนี้ก็ น่าสนใจนะทุกคน เขาชื่อว่า Cave Shark นะคะ เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอเขาไวๆนี้แหละ ปลาเยอะมากนะคะ มันจะอยู่แถวๆที่มีเจ้าบอมบาดแหละ ไปไหนแล้วล่ะคะ อายอายอายว้ายเจอแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหน อย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ยขึ้นไปข้างบนนะเปล่า เฮ้ยขึ้นไปแน่เลยอะค่ะ เอ้ยกินแล้ว เอ้ย โห สู้แรงอยู่นะคะ เขาคือ snout fish อย่าเพิ่งโดนกินนะ <laughs> อย่า โอ้ย ทุกคนเราหายากมาก เราจะติดฮุกมาทำไมเนี่ย เราไม่ได้อยากจะได้พี่เขาปล่อยไปเลย โอ้ยากเหมือนกันนะคะทุกคน เรารู้สึกว่าเราเจอปลาที่เราอยากจะจับแล้ว แต่ว่าวิธีการเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยนะคะ เรามาหาวิธีกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ